ามอาจารย์อาจารย์ พี่สาวเป็นโรคติดเตียงและรับหลานเป็นบุตรบุญธรรม หลานไม่ดีเลยไม่ดูแลเลยผลาญเงินหมดเลยและตอนนี้ดิฉันดูแลพี่สาวดิฉันอยู่ดิฉันจะได้รับทรัพย์ไหม ไม่ได้นะคะ จะทำยังไงล่ะอาจารย์ คุณต้องไปให้บุตรบุญธรรมนำมายกเลิกไปตามบุตรบุญธรรมมายกเลิกให้พี่สาวไปยกเลิกที่อำเภอ ถ้าเกิดเขาไม่มาล่ะอาจารย์ ก็ต้องให้ทนายความฟ้องยกเลิกบุตรบุญธรรม เพราะฉะนั้นถ้าบุตรบุญธรรมตราบใดถ้ายังมีผลทางกฎหมายอยู่ ไม่ได้ยกเลิกมีสิทธิ์ในทรัพย์ต่อเนื่อง มีหลายคนมาถามอาจารย์เนี่ยค่ะ ในกกำลังขอ จดทะเบียนสมรสไม่มีลูกรับในคอเป็นบุตรบุญธรรมตอนเด็กๆก็น่ารักอันนี้ตัวอย่าง ในกอทำธุรกิจ พันในในคอบุตรบุญธรรมโตก็แยกย้ายไปไม่ได้ดูแล พอในกอไปจากโลกนี้นางขอก็เลย เสนอตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกโอนทรัพย์ทุกอย่างเป็นของตัวเองหมดเลยเพราะไม่ดูดูแลในบุตรบุญธรรมห่างเหินไปแล้วแต่ในคอมาในงานส่งในกอไปสวรรค์ส่งพ่อบุญธรรมไปสวรรค์ก็มาถามแม่บุญธรรมบอกว่าพ่อเขาเขียนทรัพย์อะไรไว้ให้ผมไหมบอกไม่มีพ่อไม่มีไม่มีทรัพย์มีแต่นี่ หลอกบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมจะไปเชื่ออะไรเขาก็จ้างทนายฟ้องแบ่งทรัพย์ค่ะครึ่งหนึ่งสินสมรสครึ่งหนึ่งเป็นของนางขอค่ะส่วนสินสมรสครึ่งหนึ่งของในกอกับสินส่วนตัวของในกอภรรยาต้องมาแบ่งกับบุตรบุญธรรมคนละครึ่งอ่ะเคสนี้ได้ไปยี่สิบห้าล้าน อันนี้เป็นคดีความกัน เห็นไหมบุตรบุญธรรมถ้าเกิดไม่ดีไม่ดูแลยกเลิกตามเข้ามายกเลิกที่อำเภอ ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเขาไม่มาล่ะ ฟ้องสิคะให้ทนายฟ้องยกเลิกค่ะ ถ้ามีลูก